กิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวจี่พี่น้อง กินข้าวจี่ยามมื้อแลง ทุ่ม 15 โอ้ ทุ่ม 45 นาทีทางสวีเดนค่ะ กินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง บ่ค่อยสบายแหมค่ะ ตำเมี่ยงพี่น้อง ตำเมี่ยงปลาแดกต่อน บักพริกดิบ แล้วก็ข่าใบบักโหด ไอ้หอมแดง หอมแดงบ้านเฮานั่นพี่น้อง นี่ค่ะ ต่อนปลาแดกอยู่ไสน้อ จ้ำหลายจนบานหมดล่ะ <laughs> ขาตั้งกล้องบ่มีพี่น้อง เป็นเรื่องเล่า เรื่องราวเล่าซื่อๆ เด้อค่ะ เว้าให้พี่น้องฟังว่า กินไปนำเนาะพี่น้องเนาะ บ่สบายยังว่าค่ะ พี่น้อง พาผู้อยู่ดีๆ สิเลิกงานแล้วว่า มาเว้าให้ฟัง จักผู้อยากฟัง ผู้บ่อยากฟังก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ สิเลิกงานแล้วพี่น้อง อีกสักชั่วโมงหนึ่งเลิกงาน พาผู้เฒ่า พาผู้ป่วย ไปย่างออกกำลังกายแดดดีว่าซั่น เฒ่ายายมันมักย่าง แล้วทีนี้ย่างกายเคิ่งทางแล้วพี่น้อง แล้วทีนี้กำลังสิเลี้ยวละ ใกล้สิเลี้ยวเข้าที่พักแล้วล่ะ ข้อยเลยว่าเป็นวูบมาบาดหนึ่งเนี่ยค่ะ ข้อยเลยว่า เอ้า ข้อยก็เลยบอกคุณยายว่า คุณยาย คุณยาย เจ้าหยุดก่อน ข้อยหน้ามืด ข้อยวิ่งๆ มาเทื่อหนึ่งเทื่อเดียว ข้อยก็สิกอดลาวไว้นะค่ะ คือหายใจบ่ทั่วท้องเนาะ ข้อยว่า สิไปไวแท้บุ เขาว่า ความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าข้อยเป็นหยัง ข้อยสิโทรจองตรวจเวลานำหมออยู่ค่ะ หรือว่าข้อยกินกาแฟหลายไปบ่ แล้วก็ดื่มน้ำน้อย หรือว่าข้อยกินข้าวเหนียวหลายก็บ่ฮู้ มื้อนี้ก็กินข้าวจี่อีกแล้ว โอ้ย นี่ข้าวเหนียวน้ำตาลมันหลาย หรือว่าข้อยเป็นเบาหวานซะบ่ ลักเป็นเบาหวานซะบ่ แซ่บๆ พี่น้อง แจ่ว แจ่วบักพริกดิบ ตำปลาแดก ใส่ข่า ใส่หอมแดง เป็นคือเมี่ยงนะพี่น้อง ใส่บักขามเปียกลงไป ข้อยจ้ำเมื่อคืนเบะๆ ต่อนปลาแดกปลากระดี ปุ้น ไปอยู่ข้างล่าง อันนี้หมดแล้วโลด ก็สิกินข้าวแล้วก็สิกินยาค่ะ